สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดโลกกว้างกับภาษาตะวันตก ทางคลื่นความถี่ FM 107.25 MHz สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร วันนี้ดิฉันศรีสุดา พุ่มชม อาจารย์สาขาวิชาภาษาฝรั่งเศส ภาควิชาภาษาตะวันตก คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นะคะดิฉันจะขอนำเสนอสำนวนภาษาฝรั่งเศสที่เกี่ยวกับเครื่องแต่งกายหรือเครื่องประดับนะคะ โดยคำแรกเราเริ่มจากคำว่าหมวกนะคะ ภาษาฝรั่งเศสจะใช้คำว่า un chapeau หมวกในสมัยก่อนเนี่ยนะคะจะเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญอย่างหนึ่งในการแต่งกายของชายหญิง เป็นสัญญาที่แสดงสถานะหรือชนชั้นทางสังคมของผู้สวม คำว่าหมวกปรากฏในสำนวนภาษาฝรั่งเศสหลายสำนวนด้วยกัน เช่น เวลาเราต้องการจะแสดงความชื่นชมในคุณค่าในความดีของคน หรือผลงานสักอย่างหนึ่ง เราจะพูดว่า chapeau หรือ chapeau bas ซึ่งมีความหมายเหมือนกับเวลาเราบอกว่า bravo นอกจากนี้ยังมีคำว่า un coup de chapeau ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยได้ว่า การแสดงการทักทายด้วยการเปิด หรือเผยอหมวกที่ใส่อยู่เล็กน้อย ซึ่งเป็นกริยาที่กระทำเวลาเราต้องการจะแสดงความเคารพ แสดงความชื่นชมคนคนหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีสำนวน tirer son chapeau ซึ่งแปลว่า faire part de son respect ôter son chapeau pour saluer rendre hommage แปลได้ว่าถอดหมวกออกและดึงหมวกลงมา เพื่อแสดงความเคารพและชื่นชม สำนวนต่อไปนะคะ manger son chapeau หรือ avaler son chapeau สำนวนนี้มีที่มาจากภาษาอังกฤษ ใช้ในบริบทที่ไม่เป็นทางการ แปลตามตัวอักษรได้ว่า กินหมวกนะคะ manger ก็คือกินนะคะ son chapeau คือหมวกของเขา หรือนะคะ avaler son chapeau avaler จะแปลว่ากลืนนะคะกลืนหมวกลงคอ ความหมายโดยในก็คือยอมรับความผิดพลาดด้วยความจำใจนะคะจำใจต้องเปลี่ยนความคิดเห็นจำใจกับคำพูด ภาษาฝรั่งเศสจะใช้คำว่า reconnaître son erreur หรือ être contraint de changer d'avis de se dédire นะคะ สำนวนนี้เป็นอุปลักษณ์นะคะคุณผู้ฟังลองนึกภาพคนที่พยายามจะกลืนหมวกลงคอ หรือกินหมวกนะคะก็คงจะทำได้ยากยิ่ง เช่นเดียวกันกับการที่จะให้คนคนหนึ่งยอมรับว่าเขาเข้าใจผิดพลาดนะคะ ก็เป็นสิ่งที่เขาอาจจะต้องฝืนใจทำมากๆ สำนวนถัดมานะคะ porter le chapeau แปลตามตัวอักษรว่าสวมหมวกนะคะความหมายโดยในก็คือมีชื่อเสียงในทางที่ไม่ดี ถูกมองว่าเป็นผู้กระทำผิดเป็นคนผิดนะคะ หรือจะแปลว่าแสดงความรับผิดชอบต่อการกระทำหรือต่อข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นอย่างไม่เต็มใจนะคะ ภาษาฝรั่งเศสจะใช้ว่า avoir mauvaise réputation, être considéré comme responsable d'une faute, endosser la responsabilité d'une action, assumer des faits souvent indépendants de sa volonté. ในศตวรรษที่ 16 เนี่ยนะคะ หมวกหมายถึงชื่อเสียงของคน หมวก จะไม่ได้เป็นเครื่องประดับธรรมดา แต่เป็นเครื่องบอกชนชั้นทางสังคมของผู้สวมนะคะ สำนวนนี้จะมีที่มาชัดเจนในปีพุทธศักราช 2471 การสวมหมวกลงบนศีรษะของใครสักคนหนึ่ง หมายความว่าเราพูดถึงคนคนนั้นในทางลบนะคะ เราทำให้ภาพลักษณ์ของเขามัวหมอง เรากล่าวหาว่าเขากระทำความผิดสักอย่างหนึ่ง แล้วก็เขาจะต้องรับผิดชอบกับการกระทำความผิดนั้น สำนวนต่อมาใกล้เคียงกับสำนวน porter le chapeau นะคะ ก็คือ faire porter le chapeau ผู้เรียนภาษาฝรั่งเศสเนี่ยคงจะทราบดีนะคะว่าโครงสร้าง verbe faire บวก infinitif เนี่ยจะแปลว่า ประธานหรือผู้กระทำเนี่ยต้องอาศัยใครลงมือทำอะไรให้นะคะ ดังนั้น faire porter le chapeau เนี่ยนะคะก็จะแปลตามตัวอักษรได้ว่าทำให้ใครสวมหมวก ความหมายโดยนัยก็คือโยนความผิดให้แก่ผู้อื่นนะคะ หรือ rejeter une faute sur autrui สำนวนนี้ใช้กับบุคคลที่ทำผิดพลาด แล้วก็กล่าวโทษผู้อื่น หรือโยนความรับผิดชอบให้แก่ผู้อื่นค่ะ สำนวนสุดท้ายที่จะนำเสนอเกี่ยวกับหมวกนะคะ ก็คือ travailler du chapeau แปลตามตัวอักษรได้ว่าทำหมวกนะคะ ความหมายโดยนัยก็คือมีอาการป่วยทางจิต บ้าเล็กน้อย สติสตังไม่สมบูรณ์ หรือภาษาฝรั่งเศสจะใช้ว่า souffrir de troubles psychiques, être un peu fou, ne plus avoir toute sa tête สำนวนนี้มีต้นกำเนิดในศตวรรษที่ 19 นะคะ ในโรงงานทำหมวก ซึ่งคนงานต้องสัมผัสกับสารประหลอดนะคะ ที่ใช้ในการผลิตหมวก ทำให้ได้รับสารพิษแล้วก็ มีอาการจิตแปรปรวน จากเรื่องหมวกเราเปลี่ยนไปเรื่องเสื้อกันค่ะ สำนวน mouiller sa chemise นะคะ แปลตามตัวอักษรได้ว่าทำให้เสื้อเชิ้ตของเขาเปียกชุ่มนะคะ ความหมายโดยนัยก็คือ ใช้ความพยายามอย่างสูง ทุ่มเทอย่างมากในบางสิ่งนะคะ เปรียบเทียบกับการที่เราลงแรงทำงานแล้วเสื้อเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ ความหมายในภาษาฝรั่งเศสก็คือ faire de gros efforts, impliquer sa responsabilité จากเสื้อเชิ้ตเราไปดูสำนวนเกี่ยวกับเสื้อแจ็คเก็ตหรือเสื้อคลุมกันนะคะ คำว่าเสื้อแจ็คเก็ตหรือเสื้อคลุมภาษาฝรั่งเศสจะใช้คำว่า une veste นะคะ ดังนั้นสำนวน retourner sa veste ก็จะแปลตามตัวอักษรได้ว่ากลับด้านเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ ความหมายโดยในก็คือเปลี่ยนความคิดเห็นตามโอกาสที่เข้ามาใหม่ๆนะคะ เปลี่ยนค่ายย้ายพรรคอย่างเงี้ยนะคะ คำแปล retourner sa veste เป็นภาษาฝรั่งเศสก็คือ changer d'avis en fonction des opportunités changer de parti หรือ d'opinion นะคะ เป็นสำนวนที่ใช้ในบริบทไม่เป็นทางการ จากสำนวน retourner sa veste ก็จะมีสำนวน prendre une veste นะคะ prendre verbe prendre ก็จะเป็น verbe อเนกประสงค์มาก ความหมายน่าจะประมาณ verb to take ในภาษาอังกฤษนะคะ ในบริบทนี้น่าจะแปลว่าสวมแจ็คเก็ต ความหมายโดยในก็คือประสบความล้มเหลวนะคะ prendre une veste นะคะ ภาษาฝรั่งเศสน่าจะแปลว่า subir un échec หรือ échouer นะคะ สำนวนนี้มีมาตั้งแต่ปีคริสตศักราชที่ 1867 หรือปีพุทธศักราช 2410 นะคะ มาจากเกมไพ่ชนิดหนึ่งที่ชื่อกาโป เล่ากันว่าเวลาปราบคู่ต่อสู้สำเร็จเนี่ยนะคะ หรือทำให้คู่ต่อสู้เสียไพ่เยอะเนี่ย จะใช้สำนวนว่า mettre un adversaire KO. นอกจากนี้คำว่ากาโปหรือกาโปชเนี่ยนะคะยังหมายถึงเสื้อคลุมชนิดหนึ่ง เวลาผ่านไปเนี่ยทำให้สำนวน prendre une capote กลายเป็น prendre une veste นะคะ แต่ยังเก็บความหมายของการพ่ายแพ้หรือการล้มเหลวไว้ ยังมีอีกสองสำนวนนะคะที่ มีคำว่า veste เข้าไปประกอบนะคะ ก็คือ tomber la veste นะคะกับ tailler une veste à quelqu'un สำนวนแรกนะคะ tomber la veste จะมีสองความหมายก็คือ แปลได้ว่าถอดเสื้อแจ็คเก็ตออก หรืออีกความหมายหนึ่งจะแปลว่าเตรียมการต่อสู้นะคะ คำแปลภาษาฝรั่งเศสก็คือ enlever sa veste enlever แปลว่าเอาออกนะคะเอาเสื้อแจ็คเก็ตออก อีก ความหมายหนึ่งก็คือ se préparer à se bagarrer นะคะ se bagarrer จะแปลว่าทะเลาะ ต่อยตีกับใคร ทีนี้เวลาเรามีเรื่องกับใครอะค่ะจะต้องใช้กำลังกัน หากจะต้องใช้กำลังกันนะคะ แต่ละฝ่ายก็จะต้องถอดเสื้อคลุมตัวนอกออกเพื่อความทะมัดทะแมง เพื่อให้เคลื่อนไหวได้สะดวก ทีนี้ทำไมถึงใช้ verbe tomber นะคะ ปกติ verbe tomber จะแปลว่าตกหล่นหกล้มอะไรเงี้ยนะคะ ทีนี้เขามองว่าเวลา ทะเลาะกันเนี่ยนะคะ ต่างคนต่างรีบถอดเสื้อโยนทิ้งโดยไม่ได้สนใจว่าเสื้อจะไปหล่นที่ไหนนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของการใช้ verbe tomber สำนวนสุดท้ายเกี่ยวกับเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ ก็คือ tailler une veste à quelqu'un โดยความหมายของสำนวนนี้นะคะ ตามตัวอักษร tailler แปลว่าตัดนะคะ une veste à quelqu'un ก็คือตัดเสื้อแจ็คเก็ตให้ใครบางคน แต่ความหมายโดยในของสำนวนนี้เนี่ยจะแปลว่าการสร้างความเสียหายให้แก่ใครบางคน หรือการทำให้ภาพลักษณ์ของใครบางคนมัวหมอง แปลเป็นภาษาฝรั่งเศสได้ว่า nuire à la réputation de quelqu'un หรือ nuire à son image นะคะ บางครั้งจะใช้สำนวนแสลงอีกสำนวนหนึ่งก็คือ tailler un costard à quelqu'un ความหมายโดยตามตัวอักษรก็คือจะแปลว่าตัดชุดสูทให้ใครบางคน โดยกล่าวกันว่าสำนวน tailler un costard à quelqu'un เนี่ยจะมีมาตั้งแต่กลางศตวรรษที่ 19 นะคะ โดยเดิมมีความหมายว่าปรบมือให้นักแสดงเวทีก่อนที่เขาจะเริ่มแสดง จะสังเกตว่าในชุดสูทเนี่ยจะประกอบด้วยเสื้อหรือ une veste นะคะทำให้สำนวน tailler une veste หรือ tailler un costard à quelqu'un เนี่ยมีความหมายเดียวกัน นะคะ ก็คือพูดถึงใครในเชิงลบ สำนวนสุดท้ายของวันนี้นะคะก็คือสำนวน se serrer la ceinture นะคะ แปลตามตัวอักษรก็คือรัดเข็มขัดนะคะ ความหมายโดยในเนี่ยนะคะจะแปลว่า กินน้อยเพราะมีงบประมาณจำกัดนะคะหรืออดเพื่อประหยัดเงิน หรือจำใจต้องลดค่าใช้จ่ายนะคะ ประโยคในภาษาฝรั่งเศสก็คือ s'alimenter peu faute de moyens นะคะ se priver pour économiser de l'argent être contraint de réduire ses dépenses สำนวนนี้เนี่ยนะคะจะเป็นความเปรียบนะคะพูดถึงการที่คนผอมลงเนี่ย เพราะมีงบประมาณจำกัดทำให้ไม่มีเงินซื้ออาหารกินให้เต็มอิ่ม หน้าท้องก็เลยยุบดังนั้น เวลาจะรัดเข็มขัดนะคะกางเกงด้วยความที่กางเกงมันหลวมขึ้นเนี่ยก็จะต้องขยับรูเข็มขัด โดยแทงเข็มขัดรูที่ใกล้ตัวมากขึ้นนะคะ เพื่อยึดไม่ให้กางเกงหลุด วันนี้ที่ฉันจะขออนุญาตลาคุณผู้ฟังนะคะด้วยสำนวนนี้นะคะเพราะเป็นสำนวนที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราทุกคนในตอนนี้ เนื่องจากหมูแพงข้าวของแพงนะคะทำให้เราต้อง se serrer la ceinture กัน สวัสดีค่ะ